นานแค่ไหนแล้วข้าหลับไหลไปหรือเปล่า10 ปี 20 ปี บาดแผล สงคราม การหักหลัง เหล่า AI ใช้อาวุธทำลายพวกเรา ช่วงเวลาแห่งชัยชนะ คือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย แลนซ์ ถูกฆ่าต่อหน้าข้า ผู้บงการฆาตกรที่เหี้ยมโหด หลักฐานทุกอย่าง บ่งชี้มาที่ข้า ความจริง ที่ถูกปกปิดมานาน ถึงเวลาเอาคืน อย่างสาสม
เอาละฮะสวัสดีคนทำงานที่หนาทุกคนด้วยนะครับนี่ครับอยู่กับผมนะครับ Nobody TV เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Contra Returns นั่นเองนะครับซึ่งมันก็มีโหมดเนื้อเรื่องที่น่าสนใจอยู่นั่นเองนะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่นำเกมเก่าในสมัยก่อนมารีเมคใหม่นั่นเองนะครับซึ่งมันก็เก่ามากเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอายุผมก็น่าจะเกิดทันกันอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ก็น่าจะ พอ รู้เรื่องอยู่ก็ได้นะครับว่ามันเนื้อเรื่องมันก็มีอะไรไม่มีอะไรซับซ้อนนั่นเองนะครับเพราะจะเป็นนักรบ2คนนะครับเป็นทหาร2คนที่จะไปทำภารกิจใน สนามรบนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะมาดูกันว่ามันจะมีภารกิจอะไรที่เราให้เราทำบ้างนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าเราไปลุยกันหมดเนื้อเรื่องกันเลยแล้วกันนะ เราก็ขี่ฮอมาเลยนะครับจังหวะนี้
ข้าจะเข้าทางด้านข้าง และกวาดล้างพื้นที่โดยรอบ
อ๋อข้าจะเข้าไปทางด้านหน้าเปิดระบบสื่อสารไว้ตลอดล่ะ
โอ้โหมีเสียงพากย์ของพันธมิตรสุดเท่ด้วยนะครับทุกคน ถือว่าเป็นเกมที่สุดยอดเลยนะครับนี่เอาผีปลาพูดไปกินโอ้โห นี่ไงผม มีปืนนี้ด้วยครับทุกคน ปืนสุดโหดของผมเองนะครับที่ผมไปเก็บสะสมมานะก่อนที่มันจะเล่นเกมนี้นี่นะครับนั่นคือ ปืนเรียกว่าอะไรปืนอะไรวะปืนแกตลิงหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะแต่ว่ามันก็เท่อยู่นะนี่เหมาะกับสายบู๊อย่างเรานะครับทุกคนไปกันเลย มาดิด้านหน้าเข้ามาเลยพวกทหารเน่า พวกนี้มัน เป็นทหารอะไรกันเนี่ยอยากจะรู้จังเลยโอ้โหโดนป้อมยิงหงายท้องเลยทีเดียวโถ่เอ้ยแย่แล้วเนี่ยอ้าว ผ่านแล้วเหรอ เอายังไม่ผ่านโอ้ย ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ขยับไปไหนนะครับแต่ไม่เป็นไร warning ระวังโอ้โหมีบอสมาบอสมาแล้วไงใครแคร์นี่ไงลูกเดียวพอไหมกับนครชัยแอร์ what the fuck ไปจำใครมาเนี่ย
เจ้าคงไม่รู้ละสิ ว่านี่คือปืนเควกแคนนอน
โอ้โห
รุ่นแรกของเรดฟอลคอน
ลุงบิวนี่ก็ ขี้โม้จัดๆนะครับตอนนี้ตัวละครของเราก็ที่เรา
ถูกศัตรูไปแห่ง
เล่นอยู่ก็เป็นลุงบิวนั่นเองนะครับ
อาจจะมีอะไรบางอย่าง
เป็นทหารสุดโหดนะที่รับภารกิจมา
ลีเดอร์ ผลตรวจสอบของโดรนเป็นยังไง
รายงานค่ะหัวหน้า ตรวจสอบแล้วโกดังข้างหน้า พบคลื่นพลังงานและมีเวรยามแน่นหนา
โอเค
ไปสืบดูว่าเรดฟอลคอน ซ่อนอะไรไว้ใน
เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ฟัง
รับทราบหัวหน้า จะไปเดี๋ยวนี้ละ
ภาคบรรยายไปแล้วกันนะครับผมจะไม่อ่านอีกรอบนึงนะ เนื้อเรื่องก็วันที่ 13 เดือน 1 ปี
ฟอลคอนจัดวางทหารมากมายอยู่ในโกดัง
2638 มันปีไหนโอ้ยอีกประมาณ130 ปีข้างหน้านะครับทุกคน โคตรนานเลยแต่ไม่เป็นไร ถือว่าเรามารู้อนาคตล่วงหน้านี่นะครับ นี่เรามีปืนไฟด้วยนะทุกคนโอ้โหโคตรโหดเฮ้ย
และ
เกมนี้มันก็มันใช้ได้อยู่นะเนี่ย มีหมดเลยให้เล่นด้วยธรรมดาที่ไหน โอ้โหได้ปืนใหม่ทุกคนปืนอะไรเนี่ยโอ้โหปืน โคตรเน่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จากคนอยู่ข้างหน้านี้ละ
มาดิมาดิด้านหน้าเข้ามาเลย ไอ้พวกทหารงี่เง่า มา นี่ไงมีป้อมปืนทำเป็นเท่ได้ไง ไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะทุกคน อุ้ย
แย่แล้วหุ่นจักรกลมีระบบป้องกัน
หุ่นจักรกลมีระบบป้องกันด้วยอุ้ยมันเท่อะเราจะได้ขี่ไหมนะ
ให้เวลาข้าถอดรหัสนิดนึง
ทุกคนผมว่าเราจะได้ขี่นะทุกคน
กำลังเชื่อมต่อแล้ว
ดาหน้ามันเข้ามา แต่ก่อนอื่นที่เราจะได้ขี่เราก็ควรถล่มพวกนี้ไปก่อนนะ
เชื่อมต่อแล้วกำลังถอดรหัส
มาดีมาดีโอ้โหปืนเราก็โหดใช้ได้นะเนี่ยเปลี่ยนเป็นแกตลิงทุกคน ปืนสุดโหดเข้ามาเข้ามาเลยนี่ไงยิงไม่พักบอกเลย
ใกล้จะเสร็จแล้ว
เอ้าจบซะแล้ว
ระบบปลดล็อกแล้ว
เย่ระบบปลดล็อกแล้ว
นี่การแฮกของข้า
<laughs> โอเค
ใช้เวลาเยอะกว่าเดิมตั้ง1 นาที
เยดเดอร์
นี่เจ้าจะจับผิดข้าหรือไงกัน เอ๊ะ นี่มัน
เอ๊ะนี่มัน
แย่แล้ว รีบเรฟอลคอนทิ้งจรวดมากมายที่ทวินซิตี้ ที่นี่กำลังจะระเบิด
ที่นี่กำลังจะระเบิดเราต้องหนีแล้วใช่ไหม โอเค เฮ้ยเราได้ขี่จริงๆด้วยโคตรเท่ทุกคน โอ้โหอย่างกับกันดั้มนี่มันคอนท่าจริงๆใช่ไหมเนี่ยสมัยก่อนนี่คอนท่าก็เป็นเกมเราได้ขี่จริงด้วยทุกคนเฮ้ยโคตรเท่เลยเอาว่ะ
มีอะไรจะบอก พบยานบิน กำลังมุ่งหน้าทางเจ้าอย่างรวดเร็วเตรียมรับมือ
มา จะเท่ไปไหนทุกคนอ๋อ โอ้โหโคตรโหด
ให้พวกมัน
โดดใส่อะบอกเลยโดดใส่จังหวะนี้เฮ้ย
จากต้นใหม่
โหดเกินมาเลยครับเข้ามาด้านหน้ากันเข้ามาเลยโอ้โหอุ้ย แปลกๆแฮะแปลกๆแฮะเฮ้ยเราอย่าไปข้างหน้าเยอะนะไม่งั้นเราจะไม่เห็นศัตรูที่มาจากข้างหลัง เราต้องพยายามรักษาระยะห่าง เฮ้ยบอสจะมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบอสตัวสีทองเฮ้ยมีแกตลิงด้วยกลัวที่ไหนเรากลัวที่ไหนเราอุ้ยเอา
ข้ากวาดล้างพวกเรดฟอลคอนนอกเขตของโครงการเรียบร้อยแล้ว เตรียมแทรกซึมเข้าฐานได้เลย
What the fuck ตายเลยเหรอ
ใช้ได้เจ้าหนูไม่คิดว่าเจ้าจะเร็วขนาด
ตายง่ายเกิน
ไปรอข้า ที่หมู่เกาะกาลูกา
มา เฮ้ย ช้าก่อนบนฟ้านั่นคืออะไรนะ <laughs> มองไม่ทันนะสิเราคือกันดั้มนั่นเองอุ๊ยเราไม่ได้ขี่แล้วเหรอ แย่จัง ไม่เป็นไรครับ
จากการวิเคราะห์
ไม่ได้ขี่ก็ไม่เป็นไรนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหระเบิดปืน
พบพลังงานความร้อน
เขาเรียกว่าปืนอะไรเนี่ยปืนอัคคีภัยแล้วกันเรียกตั้งชื่อไปแล้วกันนะทุกคนเฮ้ย
อยากลองวัด
โคตรโหดมา
กว่ากัน
ไม่มีหุ่นยนต์เราก็โหดได้นะทุกคนไม่ต้องห่วง
ครั้งที่แล้วข้าจำได้ว่าซิก้า 9ต้องตกเป็นของข้า
มาเลย นี่เนี่ยถือ sniper จะมาสู้กับเรา
ทางเปิดขึ้นซ้ำ
เอายิงดิยิงดิโอ้ติดอะไรเนี่ย นี่แน่ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป โอ้โหปืนนี่มันโหดจริงๆเว้ยระเบิดตูมตามมากเลยทุกคนชอบนะ เฮ้ย เราก็เพลิดเพลินไปกับเสียงพากย์ของพันธมิตรนั่นเองนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยบอส โอ้โหไอ้บอสตู้ <laughs> บอสตู้เย็นนะมาแล้ว โอ้โหมีกระบอกปืน2อัน คิดว่าอ๋อนี่ไง คือมันรีเมคมาจากไอ้บอสเก่านั่นเองนะครับนี่จะมีรูปเก่าให้ดูด้วยนะเพื่อนๆทุกคนถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็สามารถดูได้นะเอาจะตายแล้วเหรอ
พระเจ้ากันเนอร์วอล
อะไรเนี่ยมาพูดคั่นเวลาทำไมไม่ต้องพูดรู้แล้วว่าต้องถล่ม
เตรียมการเสร็จสิ้น
นี่เนี่ยระเบิดโอ้โห แตกไปดิ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ มาอยู่ในด่านที่5นะทุกคน ของเฟสแรกนะ ด่านหน้ามันเข้ามา นี่ไงเอ็ดลิงเข้าไป กลัวที่ไหนนะนี่ยิงเอาปืนหน่อยยิงเอาปืนหน่อย ไอ้ที่เราเก็บไปเมื่อกี้นะมันจะเป็นเหมือนว่าถ้าเราเก็บปุ๊บมันจะได้ปืนใหม่มาใช้เองซึ่งปืนใหม่ที่เราได้มันก็จะแรงขึ้นนะทุกคน ถือว่าได้ประโยชน์พอสมควรนะ อุ้ยสะพานจะระเบิดสะพานจะระเบิดไม่นะ ไม่นะ ระเบิดไม่ได้มาดิมาดิมาดินี่ไงนี่ไงไปขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย เอาได้ปืนอะไรอ่ะปืนอะไรเนี่ยปืนยิง3ลูกเอามาทำไมเนี่ย โอ้โห นี่ไงนี่ไง อ้าว บอสมาแล้ว โอ้โหบอสเอาตัว <laughs> เอามาแล้ว
ปล่องภูเขาไฟมีแหล่งพลังงานความร้อนขนาดใหญ่ ระวังโกลไมเดส
ระวังตัวด้วย
ที่แท้ก็โกรเมดิสเพื่อนเก่านี่เองต้องทักทายสักหน่อยแล้ว
ต้องทักทายสักหน่อยแล้วโอ้โหเสียงโคตรเท่เลยพันธมิตรเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ มาเด้มาเด้ใครกันนะเพื่อนเก่าของเรามันคือใครกันนะ มันคือใครกันมาไม่รู้แหละตอนนี้เราต้องถล่มมันให้ยับเท่านั้นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ นี่มันกิ้งกืออวกาศจะชัด เฮ้ยทำอะไรอะ แวบต่อแขนต่อขาเป็นกิ้งกืออวกาศ ซึ่งมันก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ในสมัยก่อนนั่นเองเฮ้ยโคตรเท่เลยคิดถึงสมัยก่อนจังเลยครับ นี่แน่ ยิงไปไหนเนี่ย โอ้ยยิงลูกไฟด้วยเอ้ยตัวโอ้เอาตายง่ายไปปะเนี่ยนี่มันระดับยากเนี่ยระดับยากไหม หรือว่ามันเป็นช่วงด่านแรกๆเฉยๆ
โกรเมดิสจะสามารถวิวัฒนาการได้ ในฐานนั่นต้องมีความลับบางอย่าง
จากเอกสารที่เราได้มาจากหนึ่งในนั้น มีด็อกเตอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการดัดแปลงยีนอยู่
ความหมายของท่านคือ พวกเขาจับนักวิจัยพวกนี้ไป เพื่อให้พวกเขารับใช้เรดฟอลคอนเหรอ
โอ้โห
ตอนนี้ยังยืนยันอะไรไม่ได้
คุยกันรู้เรื่องอยู่แค่นั้นเลย
แต่ดูแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้น
พวกมันทำได้ทุกอย่างจริงๆ
บิล พวกเจ้าต้องเข้าไปในฐานของพวกมัน สืบหาข้อมูลว่าพวกเรดฟอลคอนมีแผนร้ายอะไรกันแน่
โอเค
เราทำได้แน่หัวหน้า
เราทำได้แน่หัวหน้าโอเค ในเฟสแรกเราก็จบไปแล้วนะ มาตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน เกมอีกแล้วนะ13 เดือนที่ 5 แล้ว
ฐานฝึกเราแยกกัน เจ้าไปด้านหลัง ข้าจะมุ่งหน้าเข้าไปในค่าย
โอเค
ได้ ข้าจะติดต่อไปถ้ามีอะไรเกิดขึ้น
เสียงหล่อมากเลยนะ โอเคนะครับเราก็มาอยู่ในเฟสที่2แล้วนะตอนนี้ ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนดูกันเพลินๆแล้วกันนะครับมันอาจจะง่ายเกินไปหรือเปล่านี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าระบบเกมเป็นยังไง เลยปืนผมจะโหดเกินไป นะเลยปืนกระลิ่งผมจะโหดเกินไปโทษทุกคนด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามันจะง่ายเกินไปนี่ครับ เราโหดไปเกินไปจริงๆนั่นแหละนะแต่ผมหวังว่า ด่านต่อไปมันจะเริ่มยากขึ้นแล้วนะเฮ้ยโอ้ปืนไฟเอามาทำไมเนี่ยโอ้โหโคตรกาก ปืนกากเอามาทำไม นี่ไงระเบิดไปกินหน่อยไหมนี่ไงนิวเคลียร์ไปกินหน่อยไหม เอาน้อยหนาไปกินหน่อยนี่ไงน้อยหนาปุ้ม ดำ3,000เลย โอ้โห damage ปืนมัน รู้สึกว่ามันจะง่อยมากเลยนะ โอ้โห100 180หมาโอ้โหร้องโอ้โหด้วยเอาว่ะ นี่แน่ นี่แน่อู้ ยิงผีบรรณาวุธด้วยเอาว่ะ ไปต่อยาวๆทุกคน
แก่ด้านล่างไม่ยอมกินข้าวอีกแล้ว
ตะเกียบด้านล่างไม่ยอมกินข้าวอีกแล้วชู่ ถ้ากระเด็นอยู่แถวนี้แล้วแอบฟังเราอยู่แต่ว่าไอ้พวกที่อยู่ข้างล่างนั้นช่างน่ากลัวจริงๆ ใครอยู่ข้างล่างกันนะ ใครกันนะ ไม่รู้แหละตอนนี้ตะลมก่อนนี่แน่น้อยหนาไปกินเฮ้ยหงายท้องเลยเมื่อไหร่เจ้าหุ่นยนต์นี่แน่ปกป้องฐานทัพ เฮ้ยมีเลือดได้เก็บด้วยเลือดยังไม่ลดเลยอ่ะเก็บทำไมเนี่ยไม่เป็นไรเก็บไปก่อนแล้วกัน นี่เราแกตลิงมาเล่นดีกว่านี่ ปืนโหดนะทุกคน ผมธรรมดานะธรรมดา Nobody TV ไม่เคย เล่นอ่อนอยู่แล้วนะทุกเกม <laughs> ขี้โม้อีกแล้วมา นี่ไส้แตกไปดิเจอแกตลิงสุดโหดของเรา เฮ้ยเฟส2เริ่มยากขึ้นแฮะโอเค
พวกเราต้องรีบแล้ว เวลามีไม่มาก
โอเคเราต้องรีบแล้วเวลามีไม่มากเข้าใจแล้วลุยกันเลยเวลามีไม่มากถล่มมัน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันด่านที่เฟสที่2ด่านที่2แล้วโอ้โหมีนี้ด้วย ไม่รู้แล้วเราผมเนี่ยเป็น pro player อะไรล่ะ pro player เรดบอลเก่า ผ่านอะไรมาเยอะไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องสนนะครับเรื่องของการโดดหลบเนี่ยมันเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะทุกคน นี่ โชว์ไปหน่อยโชว์พลังของการเล่นเรดบอลอย่างโหดของเราโอ้โห อันนี้ผมก็ผ่านมาแล้วผมเคยผ่าน ธรรมดาที่ไหนนี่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 อุ้ยปืนเลเซอร์โอ้โหโคตรเท่ทุกคนเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ นี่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 หยุดก่อนหยุดก่อน เป็นไงล่ะเราเป็น player Red Ball เก่านะครับรู้หมดนะว่าต้องทำยังไง <laughs> มาไอ้พวกหุ่นยนต์งี่เง่า ดูหรือเปล่าว่าผมเป็นใคร ผมคือลุงบินนั่นเองนะฮะมาเลย นี่ปกป้องฐานทัพไม่ต้องปกป้องก็ได้หรอกเสียงหลงทำไมเนี่ย ช่างเถอะนะครับไปกันเรื่อยๆทุกคนเข้าประตูมาครับโอ้โห มีประตูวับให้เล่นด้วยเลย ฮะ warp มาไหนเนี่ยเมื่อกี้มีโหลดผีด้วยนะเนี่ย
เจอแล้ว ทางเข้าไปชั้นใต้ดินจะต้องอยู่ข้างหน้า
โอเครู้เรื่องนะรีบนะรีบคุยกันได้แล้วนะ
จากกามาคิวบา
มาคือว่างั้นเหรอ หรือว่าข้างหน้านั่นก็คือ
หรือว่าทางขนาดนั้นก็คืออะไรเนี่ยเริ่มตื่นเต้นแล้วนะเริ่มสงสัยแล้วนะ
Danger. Danger.
เจงเกอร์ เอ้ยอย่าบอกนะว่า เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย โอ้นี่มันตู้เกมสุด วิปริตนั่นเอง
มันจะทำให้กามา
นี่ ตู้เกมเหรอถล่มถล่ม
ดูเหมือนว่าพวกเรด
อ่ะ เงียบเลย
เตรียมตัวมาดีกว่าที่เราคิด
โอ้โหเงียบเลยเงียบเลยโดนแค่นี้เงียบเอ้ยมาดิมาดิอย่าอ่อนอย่าอ่อนขอร้อง ขอโหดขอโหดนี่ไงอันตีไปเลยตุ้มตุ้มตุ้ม <laughs> เฮ้ยโคตรโหดเลยอันตีเนี่ย ไม่ได้ใช้ตั้งนานเลย
ทางเข้าอยู่ข้างใต้บอสกามาคิวมา
โอเครู้แล้วเลิกคุยกันได้แล้วไป
เจ้าหนูยังจะขวางข้าอยู่อีกเหรองั้นไปด้วยกันเลย
<laughs> งั้นไปด้วยกันเลย เฮ้ยเราได้เล่นตัวใหม่ด้วย
ทำไมที่นี่ถึงมีซอมบี้ล่ะ ข้าไม่เคยพบเจอซอมบี้ในโลกของคอนทรามาก่อนเลย
ทำไมถึงมีซอมบี้ล่ะ มีซอมบี้ด้วยเหรอ
ซอมบี้
ซอมบี้เหรอมีบางอย่างผิดปกติแล้วล่ะ
ต้องมีบางอย่างผิดปกติแล้วล่ะ
อะไรล่ะมีซอมบี้ด้วยเหรอเฮ้ยจริงอ่ะเฮ้ยเราได้เล่นตัวใหม่อะไรเนี่ยตูมอุ้ย โคตรเท่ทุกคนเฮ้ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยมาดิเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย skill โหดแล้วเนี่ย skill โหดแล้วเนี่ยใช้ได้ใช้ได้มา ไหนซอมบี้เห็นมีซอมบี้ทุกตัว อะไรเนี่ยขี้โม้จัดๆเลยนะ ขี้โม้เกินโอ้โหเกือบโดนระเบิดไม่ได้แหลกหรอกนะบอกเลยเพราะว่าเรามันคือ pro player Red Ball เก่านะ มาดิมาดิกลัวที่ไหนแล้วนี่ skill โหดไหมล่ะ skill โหดไหมล่ะเขาเรียกว่า skill ของพระเอกหล่อเท่นี่นะครับตัวนี้ก็หล่อใช้ได้นะเนี่ยเฮ้ยมีอะไรเนี่ยโอ้โหนิวเคลียร์หล่นใส่หัวเลย คิดว่าแค่นี้จะได้กินเหรอ เรานี่มัน nobody อยู่แล้วนั่นเองนะครับ มาเข้ามาเลยไม่ได้แหลกบอกเลยไม่ได้แหลกนี่ได้ปืนใหม่อยู่ดีปืนเก่าเปลี่ยนออกไปปืนใหม่กลับเข้ามาโอ้โหโคตรโหดเลยมาแบกขีปนาวุธออกมาทำไมเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยพวกนี้ ขอเก่งๆหน่อยได้ไหม ขอเก่งกว่านี้หน่อยนะครับนี่แตกบอกเลยว่าแตกเฮ้ยโหดเริ่มมันครับเริ่มมันแล้วทุกคน เฟส2เริ่มมานะเอาว่ะไอ้พวกนี้มันเริ่มถึกขึ้นอยู่นะเอ้ยไม่ได้แหลกเอ้ยแหลกเอ้ยหลบหลบหลบ อะไรอะไรทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะ ผม skill การจุกนี่มันระดับ pro player โหลดผีอีกแล้ว มาเรานี่ หลบ <laughs> นี่ขอปืนแหละโอ้โหปืนไฟเอามาทำไมโอ้โหมีซอมบี้จริงๆด้วย
พบตัวประกันแล้ว
ตัวประกันแล้วแย่แล้ว
แย่แล้ว เราถูกพบเขาแล้วระวัง
พวกเราถูกพบเข้าแล้วระวัง ซอมบี้กับปืนไฟนี่มันคู่กันจริงๆนั่นแหละครับทุกคนนี่ไฟเผามีหมาด้วยเกมไหนที่มีหมาเกมนั้นบอกเลยว่าเป็นหมาที่โหดมากนะครับต้องระวัง นี่เป็นแค่ซอมบี้จะมายุ่งกับเราไม่ได้นะ อุ้ยซอมบี้อ้วน จุกไส้แตกโอ้โหกำลังถือเลื่อยมาอย่างเท่แต่ตายง่ายเกิน
เจ้าคือด็อกเตอร์แมนเดรกอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วนี่ข้าเองดีจัง
นี่ข้าเอง
ดีจัง
ในสุดเราก็พบท่านแล้ว
ท่านแล้ว
ไว้
รีบคุยกันเร็วๆเร็วๆอยากลุยซอมบี้อีกแล้ว
ฝูงซอมบี้กำลังมา
ไม่ ข้ายังไปไม่ได้ พวกมันเอาตัวลูก
ลูกสาวของท่านไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ว่า
ไม่มีเวลาแล้ว
หัวหน้า
เธออยู่ที่ไหน
เธออยู่ที่ไหน
เธออยู่ในแคปซูลแช่แข็งที่ใต้ดิน
พวกเราจะไปเดี๋ยวนี้
เราจะไปเดี๋ยวนี้โอเคนะครับ
แล้วเหรอ
ลูกสาวท่านไม่ได้ถูกฆ่าไปแล้วเหรอ
ทำไม
ใช่ เธอถูกพวกทหารกบฏสังหาร แต่หลังจากสงบสติอารมณ์ได้แล้วข้าก็คิดว่าโดยพลังของเทคโนโลยียีน
อ้าว เนื้อเรื่องดราม่าเฉยเลย
จะต้องช่วยลูก ฉะนั้น
ข้าจึงสกัดเซลล์ของเธอ
ข้าจึงสกัดเซลล์ของเธอ
และแช่แข็งศพเอาไว้
แล้วก็แช่แข็งศพเอาไว้ หลังจากปิดเธอ
โอ้นี่ด็อกเตอร์แช่แข็งศพลูกตัวเองเลยเหรอ
ข้าก็แอบโคลนนิ่งลูกสาวอย่างไม่หยุดยั้ง
โหดเกิน
การทดลองอยู่ในขั้นสุดท้ายแล้วความสำเร็จมันอยู่แค่เอื้อม และข้าจะไม่ยอมหยุด
ข้าจะไม่ยอมหยุด
การชุบ
ฟื้นชีพ
เป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้ยังไง
นั่นน่ะดิเป็นไปได้ไงเนี่ย
เท่าที่ข้ารู้
หานเฟิง ด็อกเตอร์น่ะเก่งกว่าที่เจ้าคิด
พวกเราถึงใต้ดินชั้นสองแล้ว
เตรียมเริ่มการค้นหา
เตรียมเริ่มการค้นหา
ตอนอย่างนี้สิรีบคุยกันนะเราจะได้เริ่มไปบูลุยแล้วด็อกเตอร์เนี่ยพยายามจะชุบชีวิตลูกตัวเองนั่นเองนะครับเป็นการมันก็คล้ายๆกับพล็อตเรื่องหนังซอมบี้หลายเรื่องเลยนะที่พยายามจะชุบชีวิตคนอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็กลายเป็นยาที่ทำให้เกิดซอมบี้ขึ้นนั่นเองนะครับ
ระวัง ข้าจับสัญญาณได้ว่าซอมบี้กลายพันธุ์มันมีความสามารถในการฟื้นฟูระเบิดพวกมันให้กระจุยตอนมันมีเยอะๆนี่แหละ
เอามีความสามารถในการฟื้นฟูแล้วไงแล้วโอ้ไม่โดน What the fuck นี่เราลองใช้ skill นี้ก่อนดีกว่านะทุกคนมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวให้มันตื่นก่อน one two three go ฟูมโอ้โหหาย เลยครับจังหวะนี้บอกเลยว่าหายนะ เอ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหน่าเกลียดจัดเฮ้ยระเบิดมันระเบิด นี่ฟุบโอ้โหไส้แตกมาเลยวิ่งชนไส้แตกนะตัวนี้นะเท่จัดเลย เอาว่ะ เข้าประตูวาร์ปอีกแล้ว โหลดผีแป๊บหนึ่งนะทุกคน มาแล้วนี่ตูม skill นี้มันก็เท่ใช้ได้นะเนี่ย skill นี้ก็โหดใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ยนะ โอ้นี่เหรอศพลูกสาว
ที่แท้ ร่างที่อยู่ในแคปซูล
ด็อกเตอร์
เฮ้ย
พวกเรามาถึงห้องแช่แข็งแล้ว
อุณหภูมิแคปซูลแช่แข็งลดลงเตรียมเปิดแหล่งไฟฟ้าสำรอง
เตรียมเปิดแหล่งไฟฟ้าสำรอง
ดีมาก
เอาแล้วด็อกเตอร์ลูกสาวโดนแช่แข็งแล้ว
ตอนนี้ข้าสามารถเปิดอุปกรณ์ลำเลียงไปยังแคปซูลแช่แข็งของพวกเจ้า
นี่ดองลูกสาวเป็นแตงกวาเลยนะเนี่ย
พวกเจ้าสามารถมาหาข้า
แย่แล้วสิ
ได้เลย เดี๋ยวนะนั่นอะไรน่ะ
เดี๋ยวนะนั่นอะไรน่ะอ้าวบอสใหม่นะทุกคนเฮ้ยเอาว่า นี่มันหัวหน้าบอสซอมบี้มาแล้วจะแค่ไหนกันเชียวมาดูเฮ้ย <laughs> ผมว่าปืนผมมันโหดเกินไปแล้วแหละ
ซอมบี้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว
ดอกเดียวแตกเลยเหรอ
รีบหาด็อกเตอร์โดยด่วน
โอเค
อุณหภูมิของแคปซูลแช่แข็งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโอ้แย่แล้วข้าต้องรีบฉีดยาทดลองของเธอขึ้นไปก่อน
อ้าวต้องรีบฉีดยาให้ลูกแล้ว
ดีถ้าเธอฟื้นขึ้นมาเราจะถอนกำลังทันที
ช้าก่อนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ช้าก่อน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ที่ปากประตูมีซอมบี้
ซอมบี้เอามาเลยเอามาเยอะๆตอนนี้นะครับแบกถล่มคนแล้ว
ยาทดลองพร้อม
ด็อกเตอร์เริ่มฉีดน้ำยาทดลองแล้วคุ้มครองเขาให้ดี
คุ้มครองเขาให้ดี
วางใจได้เราจะไม่ปล่อยให้ซอมบี้หลุดไปได้สักตัว
โอเคนะครับ เราต้องมีภารกิจตอนนี้เราก็คือต้องคุ้มครองด็อกเตอร์นั่นเอง มาจากด็อกเตอร์นะครับแก่แล้วยังเป็นภาระคนอื่นอีกนะ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อด็อกเตอร์แล้วผมทำได้อยู่แล้วนะมันคือภารกิจของเรานั่นเอง ตูม โคตรโหดกระโดดยิงกระทิงแดง ยิงเข้าไปตูมนี่ปืนเรามันโหดอยู่แล้วนะเฮ้ยปืนอะไรเนี่ยไม่เอาปืนไฟโอ้โหเอามาทำมาเอาแรงแรงแรงนี่ แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ลูกสาวของข้าเฮ้ย เอาเราอยู่ phase ที่5ที่2แล้วมันเป็นแบ่งเป็น phase ที่มา เอามาเยอะๆเลยขอเยอะๆนะ อย่ามากันน้อยนะครับทุกคนเพราะปืนเราโหดบอกเลยไอ้ปืนเรามันโหดเอามากันเยอะๆอย่าเอามาน้อยขอละ นี่เผาหมดเลยจังหวะนี้เผาให้หมดนะไม่เหลือเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ตูม <laughs> พวกเราต้องทำได้
การฉีดน้ำยาทดลองเสร็จสิ้น รอการตอบสนอง
เร็วๆรีบเลยด็อกเตอร์อย่าพูดมากรีบๆช่วยลูกสาวเลยนะ เร็วๆงั้นนี่ซอมบี้มันจะมาเรื่อยๆเนี่ย เอาเฟส4แล้ว เฮ้ยซอมบี้ไปไหนหมดเนี่ยมาเยอะๆเลยได้ไหม ขอแบบเต็มอ่ะเต็มเต็มเนี่ยเต็มเต็มเหมือนมาม่ายำๆเนี่ยพุ่งไฟแตกบอกเลยนี่เผาหมา เผาน้องหมาเฮ้ยเฟสสุดท้ายยัง คุ้มครองซอมบี้จากด็อกเตอร์นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> พูดผิด คุ้มครองซอมบี้จากด็อกเตอร์อะไรล่ะคุ้มครองด็อกเตอร์จากซอมบี้มาโถเอ้ยเราก็พูดไปเรื่อยนะนี่ รสชาติสดใหม่อะไรล่ะเฮ้ยมีเจ้ามีเอ้ยเจ้าเลื่อยมาใหม่เอาแตกไส้แตกเลย นะฮู้ฮู้โทษทีด็อกเตอร์เพลินไปหน่อย นี่เข้ามาเลยเจ้าหมา จบเลย จบไวมาก กำลังมันเลย
ในที่สุดซอมบี้ก็เลิกโจมตีแล้ว
ดูแล้ว
ด็อกเตอร์ทำสำเร็จไหม
ทำสำเร็จไหม
ลูเซีย
ยังไม่ฟื้นขึ้นมาเลยอ้าวแย่แล้วลูกสาวไม่
ยังไม่ฟื้นขึ้น
แย่แล้วตรวจพบซอมบี้กลุ่มใหญ่กำลังมุ่งหน้า
ตื่น นี่ทำอะไรกับลูกสาวไว้เนี่ย
ด็อกเตอร์ นักวิจัยของคอนทราอาจช่วยท่านได้
นักวิจัยของพวกเจ้าแล้วเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่ารู้ไหมว่าข้าใช้เวลาเท่าไหร่กว่าเทคโนโลยีของข้าจะมาถึงขั้นนี้ได้
เทคโนโลยีนักวิจัยของพวกเจ้าจะทำอะไรได้
เดี๋ยวนะ ฝันไปเถอะอย่ามาแต่ต้องลูเคีย
ฝันไปเถอะ อย่าแตะต้องลูเซียของข้านะ
ลูเคียหรือเปล่า ลูเคียหรือลูเซียเนี่ยช่างมันเถอะนะ
ด็อกเตอร์ใจเย็นก่อน ที่นี่เต็มไปด้วยซอมบี้
เป็นว่าเราเรียกว่าลูเคียแล้วกันนะ
ท่านออกไปเองไม่ได้หรอก รีบไปกับพวกเราเถอะ
ผู้หญิงที่อยู่ในหลอดนะทุกคน
ซอมบี้เหรอ เจ้าพวกนี้ไม่ใช่ซอมบี้สักหน่อย
นี่คือการทดลองของข้าพวกนี้เป็นเด็กของข้าทั้งนั้นอ้าวว่าแล้วไอ้ด็อกเตอร์
นี่คือการทดลองของข้า พวกนี้เป็นเด็กของข้าทั้งนั้น
อะไรนะ
ยาของด็อกเตอร์มันทำให้เกิดซอมบี้จริงด้วยครับทุกคน
ก็จะเป็นเพื่อนเล่นของเธอ ลูเซีย
เราจะไม่ยอมให้เขาเอาคนบริสุทธิ์มาทดลองได้อีก
อ้าวเอาไปมาด็อกเตอร์เป็นตัวโกงนะครับทุกคน
ด็อกเตอร์ท่านบ้าไปแล้วเหรอ วันนี้เราจะต้องพาท่านไปด้วยให้ได้
ใครหน้าไหนก็ไม่อาจขวางการช่วยชีวิตลูกสาวข้าได้
โอ้โห ลุงอย่าดื้อดิลุง
เจ้าอยู่ที่นี่อยู่เป็นเพื่อนเล่นกับพวกมันเถอะ
อ้าวลุงเป็นตัวโกงอ้าวลุงวาร์ปหนีด้วย
บ้าจริง
บ้าจริง บ้ากะ ไม่บ้าหรอกนะลุงเป็นตัวโกงจัดๆเลยตอนเนี้ยอ้าวไหนล่ะลุงหายไปไหนแล้ว
ใครจะไปรู้ว่าซอมบี้พวกนี้เป็นฝีมือของด็อกเตอร์
ใครจะไปรู้ผมนี่แหละรู้
เขาสืบสวน จนหมด
คนดูยังรู้เลย
ความคิดสุดโต่งของนักวิทยาศาสตร์พวกนี้
ทำไมคนข้างในไม่รู้เนี่ย
เราจะตัดสินพวกเขาในฐานะคนธรรมดาไม่ได้อีกแล้ว
โอ้โหอะไรกันครับ
คลาวเดียสจะต้องใช้ประโยชน์จากซอมบี้พวกนี้แน่
คนคนนี้อันตรายมากจะต้องเอาตัวเขากลับมาให้ได้
โอเคจัดไป
รีบหาทางออก และตามหาด็อกเตอร์
รีบตามหาด็อกเตอร์จัดไปครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน phase ที่2ด่านสุดท้ายแล้วนะจะเป็น last boss นะทุกคนเอ้ยจะเป็นบอสของ phase นี้แล้วนะ ถ้าจบ phase นี้ผมก็จะพักนะทุกคนเอ้ยแต่ตอนนี้เราลุยกันก่อนดีกว่า มา ปับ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 ซอมบี้เหรอจะเข้ามากี่ตัวเอ้ยมีถังไม่เฮ้ยหลบหลบหลบกูไม่ได้แหลกบอกเลยว่าไม่ได้แหลกซอมบี้โยนถังมานี่มันครบรถของซอมบี้เนี่ยผมบอกเลยเกมนี้มันก็ดีนะ เข้ามาโอ้โหครึ่งหลอด what the fuck เฮ้ย แรงไปปะเนี่ยไอ้ขีปนาวุธเมื่อกี้น่ะ โอ้โหอุตส่าห์รักษาชีวิตมาไม่ได้โดนยิงสักดอกจนขีปนาวุธลูกเดียวนี่ครึ่งหลอดเลยเหรอ เอาอยู่นะเอาอยู่นะต้องระวังนะทุกคน เฮ้ยเราขึ้นลิฟต์ไปไหนเนี่ย อ้าวด็อกเตอร์วับมาหาฮอแล้วทุกคน
ด็อกเตอร์เพื่อช่วยลูกท่านถึงกับร่วมมือกับคลาวเดียสเอาคนบริสุทธิ์มาทำเป็นซอมบี้ให้มนุษย์ห้ำหั่นกันเองเลยอย่างนั้น
เริ่มบ่นแล้วทุกคนนี้
เจ้าไม่มีทางให้หนีแล้ว
จะไม่มีทางให้หนีแล้วฮ่าฮ่าข้าน่าจะพูดคำนี้กับเจ้ามากกว่าให้ซอมบี้ของข้าอยู่เป็นเพื่อนเล่นกับพวกเจ้าสักเถอะ
ซอมบี้ของข้า อยู่เป็น
ระวัง เอาแล้วครับทุกคน นี่โอ้โหนี่มัน อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรซูเปอร์ซอมบี้ giant ซอมบี้ตั้งชื่อซะน่ารักเชียว ดีนะไม่มีโดเรมอนกับซูเนโอนะ นี่มาดิมาดิจะใจองค์ใจแอนไหนก็มาลองนี่หน่อยปังตายเหมือนเดิม <laughs> ไม่เหลือ จะโหดแค่ไหนก็โดน skill นี้ตายทีเดียวเหมือนเดิม ฮ่าฮ่าฝีมือใช้ได้นี่เจ้าหนู
เจ้าหนู
แน่นอนลุง <laughs> ลูกดอกเดียวตายแล้วนะลุง
ด็อกเตอร์ ตอนนี้ข้าต้องพาเจ้ากลับไปให้ได้ กำลังเสริมใกล้จะมาถึง
ฮ่าฮ่าข้ายังอ่อนโลกนักเจ้าหนูข้าว่าควรหลับอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งเถอะ
ข้ารอเจ้าอยู่
อ้าวลุงมีแผนช่วยแล้ว
หายเฟิงระวัง
ลุงจะทำอะไรอ่ะ ด็อกเตอร์เมนดาอินเจ็ก เอ้าลุงทำอะไรอ่ะค่อยๆลืมตาเกิดอะไรขึ้นด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ล่ะ
ด็อกเตอร์ล่ะ
หายเฟิงนี่ข้าเอง
นี่ข้าเองรู้สึกดีขึ้นหรือยัง
เจ้ารู้สึกดีขึ้นหรือยัง
ข้าไม่เป็นไร
ข้าไม่เป็นไรด็อกเตอร์ล่ะ
ด็อก
ข้ากลัวว่าเจ้าจะถูกฉีดน้ำยาทดลองเหมือนกับซอมบี้พวกนั้นเลยไม่ได้ตามไป
โอเคนะครับเราโดนด็อกเตอร์ยิงปืนยาสลบใส่แน่นอนเลยนะจังหวะนี้
แต่ว่า ท่านบาฮามุดมีภารกิจสำคัญกว่าที่พวกเรา นีน่าพบว่าคลาวเดียสกำลังอยู่บนเรือรบแอนตี้คอนพวกเราต้องไปจับคลาวเดียส
ด็อกเตอร์นี่มันชั่วจริงๆเว้ย
ไม่แน่ด็อกเตอร์อาจอยู่ที่นั่นด้วยก็ได้
โอเคนะครับเราต้องไปหาจุดไอ้คนที่ชื่อว่าคลาวเดียสนะทุกคน
พวกเราออกเดินทางเดี๋ยวนี้เลย
เพราะด็อกเตอร์น่าจะอยู่ตรงนั้นด้วยนะ โอเคนะครับทุกคนจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ phase ที่2นะ มันน่าจะมีอีกสักประมาณ3 phase นะทุกคน phase 3 phase 4 phase 5นะ สำหรับ เกม Contra Returns นะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นว่าเราจะมาตามหาด็อกเตอร์คนนี้ ด็อกเตอร์แสนชั่วร้ายของเรานะครับใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกัน